สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำหากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบออโต้ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม ที่สำคัญนะครับผม ตอนนี้ทางเฮียซ้งนะครับได้ร่วมมือกับสปอนเซอร์จัดกิจกรรมสำหรับวันแดงเดือดนะครับผมทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนนะครับผมเอลเช่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเคตาเฟ่คู่นี้จะลงเตะในเวลา 01:00 ของค่ำคืนนี้นะครับผมเอลเช่เจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ 18 ของลาลิก้าลีกสเปนอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 15 นัด ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 5 นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับจะเป็นในส่วนของถ้วยโคปาเดเรนะครับผมบุกไปเอาชนะลานูเซียมา 1-0 ส่วนผลงานล่าสุดในลาลิก้าลีกสเปนบุกไปแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบา 1-0 ส่วนทีมเยือนอย่างเคตาเฟ่นะครับตอนนี้รั้งอันดับ 16 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ไปถึง 7 นัดนะครับผมผลงานล่าสุดในถ้วยโคปาเดเรเนี่ยบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับคอร์โดบามา 1-0 ส่วนผลงานล่าสุดในลาลิก้าลีกสเปนนั้นก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลบายาโดลิดมา 1-0 นะครับผม คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาปี 2017 เลยนะครับผมในบ้านของเคตาเฟ่และก็เป็นเคตาเฟ่นะครับที่เอาชนะเอลเช่ณตอนนั้นไปได้ 2-0 คู่นี้นะครับผมเฮียยังมองว่าเจ้าบ้านเอลเช่เนี่ยฟอร์มเพิ่งจะกลับมานะครับผมต่อให้ชนะทีมต่ำชั้นต่ำลีกกว่าอย่างลานูเซียแค่ 1-0 แต่มันก็ส่งผลให้ถึงขุมกำลังในจิตใจของนักเตะได้นะครับผมส่วน เคตาเฟ่เนี่ยช่วงนี้นะครับถือว่าฟอร์มไม่ดีมากๆเลยนะครับผมไม่ชนะใครมา 4 นัดรวดทุกรายการแล้วนะครับผมและเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวนะครับโดยการเปิดบ้านเสมอกับเซลตาบีโก้ไปเมื่อ 23 ธันวานะครับผม เกมนี้ยังไงแล้วเฮียมองว่าเอลเช่ไม่แพ้นะครับอย่างแย่แค่เสมอนะครับผมดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอลเช่นะครับผมที่มีโอกาสยันเสมอเคตาเฟ่หรือพลิกเอาชนะไปได้ 1 เม็ดนะครับ คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนนะครับผมฮูเอสกาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติสคู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้นะครับผม ฮูเอสกาเจ้าบ้านตอนนี้เป็นบ๊วยของลาลิก้าลีกสเปนอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัด ชนะ 1 เสมอ 9 แพ้ไป 7 นะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยจะเป็นส่วนของถ้วยโคปาเดเรนะครับผมบุกไปแพ้ให้กับอันโคยาโนมา2-1 ส่วนผลงานล่าสุดในลาลิก้าลีกสเปนนั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไปแค่1-0 นะครับ ส่วน ทีมเยือนนะครับอย่างเรอัลเบติสเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับ 11 ของลาลิก้าลีกสเปนอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 9 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยเป็นในส่วนของถ้วยโคปาเดเรนะครับบุกไปเอาชนะปันติเวรามา3-1 ส่วนผลงานล่าสุดในลาลิก้าลีกสเปนเรียกได้ว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมเปิดบ้านยันเสมอกับเซบีย่ามา1-1 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาปี 2019 ในบ้านของเรอัลเบติสและก็เป็นเรอัลเบติสนะครับที่เฉือนเอาชนะไป2-1 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอในบ้านของฮูเอสกานั้นเจอกันเมื่อเดือนมกราคมปี 2019 นะครับผมแล้วก็เป็นฮูเอสกานะครับที่เอาชนะเรอัลเบติสไป2-1 เช่นกันนะครับผม เกมนี้นะครับโอกาสเสมอเฮียมองว่าค่อนข้างจะมีนะครับผมแต่ถ้าเราดูที่ขุมกำลังแล้วก็เฮียยังมองว่าเรอัลเบติสเนี่ยมีขุมกำลังที่เหนือกว่านิดนึงนะครับผม และตอนนี้เนี่ยเรอัลเบติสเนี่ยได้คลาวดิโอบาโวกลับมาแล้วนะครับได้คลาวดิโอบาโวมาเฝ้าเสาเรียกได้ว่ามีความเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับผมนาบิลเฟกีเนี่ยก็ลงได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ก็ถือว่าฟอร์มที่ดีที่สุดเนี่ยยังไม่กลับมานะครับแต่ก็ถือว่าข่มขวัญได้พอสมควรนะครับผมดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสนะครับที่มีโอกาสเฉือนเอาชนะไปได้1เม็ดนะครับเฮียมองว่าไม่น่าจะยากนะครับ คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับผมสเปเซียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามพ์โดเรียคู่นี้จะลงเตะในเวลา 02:45 ของค่ำคืนนี้นะครับผมสเปเซียตอนนี้รั้งอันดับ 16 ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัด ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 8 ผลงานล่าสุดเรียกได้ว่าพลิกความคาดหมายพอสมควรเลยนะครับผม บุกไปเอาชนะนาโปลีถึงถิ่นมา2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างซามพ์โดเรียนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 11 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 นะครับผมผลงานล่าสุดเรียกได้ว่าฟอร์มดีเหมือนกันนะครับผมเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานทีมลุ้นแชมป์มา2-1 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะครับผมเมื่อเดือนสิงหาปี 2019 ในบ้านของสเปเซียนะครับและก็เป็นซามพ์โดเรียนะครับผมที่บุกมาเอาชนะไปได้5-3 นะครับส่วนเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่เคยเจอกันนะครับผม คู่นี้นะครับผม มีโอกาสที่จะออกได้3หน้าเลยนะครับผมไม่ว่าใครจะชนะก็สามารถออกได้นะครับผมแต่เฮียยังมองว่าความเก่าเกมของซามพ์โดเรียเนี่ยมีมากกว่านะครับผมกองหน้าอย่างฟาบิโอ กัวยาเรล่าหรือเกอิต้า บาลเด้เนี่ยถือว่าแนวรุกเนี่ยน่ากลัวสุดๆนะครับของซามพ์โดเรียส่วน <coughs> กองหลังหรือโกเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับผมสำหรับซามพ์โดเรียเกมนี้เฮียยังมองว่าซามพ์โดเรียมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะนะครับผมแต่ถ้าจะให้ถล่มเนี่ยเฮียยังมองว่าโอกาสค่อนข้างจะยากนะครับแต่แค่เฉือนชนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับซามพ์โดเรียขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างซามพ์โดเรียนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเราจะไปกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับผมอารันยาสปอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาซิมปาซาคู่นี้จะลงเตะในเวลา 5 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับผมอารันยาสปอร์ตอนนี้รั้งอันดับ 5 ของตุรกีซุปเปอร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ย บุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเฟเนบาเช่มา2-1 ส่วนคาซิมปาซาตอนนี้นะครับผมรั้งอันดับที่ 16 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 7 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเฟเนบาเช่เช่นกันนะครับผม3-1 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อ 25 มกราคมปี 2020 นะครับผม แล้วก็เป็นอารันยาสปอร์ที่บุกมาเอาชนะไปได้2-1 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียยังมองว่าอารันยาสปอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับผมโอกาสเสมอเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับผมยังมีโอกาสแต่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะครับที่จะเสมอกันและเฮียมองว่าอารันยาสปอร์เกมนี้จะเก็บ3แต้มแบบเฉือน1เม็ดนะครับผมดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่อารันยาสปอร์เจ้าบ้านนะครับเฉือน1เม็ดก็รับทรัพย์กันแล้วนะครับผม ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีเด็ด 4 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือเอลเช่ เรอัล เบติส ซามพ์โดเรีย และอลันยาสปอร์นะครับผม อย่าลืมนะครับ หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผม และใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผม เฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผม สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับ เพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ